สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thunder Channel ของเรานะครับ แล้ววันนี้พี่ตีจะพาทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า Suzuki GSX นะครับ เอส เจ็ดห้าศูนย์ แล้วคันนี้ต้องบอกว่ามาในปีคศ สองพันสิบเก้า จด สองพันยี่สิบ นะฮะ เป็นชุดสีลายใหม่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ มาพร้อมกับของแต่งทั้งคัน เลขไมล์น้อยครับ แต่น้อยเท่าไหร่ สวยยังไงแต่งอะไรบ้าง มาชมครับมา คันนี้นะครับนี่เลขไมล์นะฮะวิ่งมาเพียง หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลเมตร เป็นรถใช้มือเดียวเรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันของแต่งมีได้บ้างนี่ครับ กันสะบัดครับจาก Hyper Pro อาร์ เอส ซี นะครับแล้วก็มาพร้อมกับขาอยู่ตรงรุ่นกับ อาร์ เอส วี Racing นะฮะกุญแจให้มาครบเลยฮะสองดอกเห็นไหมครับนี่แฮนด์แต่งด้วยนะครับแฮนด์แต่ง นะครับอุปกรณ์เสริมมากมายนะฮะแล้วก็ประกับไฟฟ้าครับตรงสือไม่มีละลางนะครับเห็นไหมครับสวยงามปลอกแฮนด์เดิมๆไม่สึกเลยนะฮะตุ้มไปแฮนด์เดิมกระจกไปแฮนด์แต่งทรง ซี อาร์ จี มือคลัตช์เดิมๆนะนี่ไม่คดไม่งอที่สำคัญครับคันนี้ได้ปั๊มเบรกบนแต่งจาก Brembo Racing นะครับเป็นตัวอิตาลีนะฮะนี่นี่โอ้ของแต่งจัดเต็มนะฮะประกับคันเร่งตรงสือไม่มีเรือนรางนะครับเห็นไหมฮะชุดครอบถังสีเดิมคันนี้มีสติ๊กเกอร์ฝาถังเป็นคาร์บอนแท้มาให้ด้วยรวมถึงนี่ครับกันถังคาร์บอนเช่นเดียวกันนะครับงานคาร์บอนแท้สวยงามมากนะครับนี่มียางกันลื่นด้านข้างมาให้ด้วยนะครับกันถลอกกันลื่นกันรอยนะครับช่วยได้หมด เบาะนั่งหนังเดิมนะครับรวมถึงเบาะซ้อนด้วยไม่มีขาดไม่มีรูครับชุด fairing ด้านท้ายเดิมสติ๊กเกอร์เดิมนะครับลอกออกได้นะฮะไม่ต้องบอกว่ามีร่องรอยจากการใช้งานเป็นแค่รอยขนแมวเล็กๆน้อยๆครับไม่เยอะ ชิวหน้าแต่งนะครับนี่ได้ชิวหน้าแต่งเห็นป่ะของแต่งจัดเต็มทั้งคันโคมไฟหน้าเดิมสวยครับแต่ว่าจะคงเป็นหลอดไส้อยู่นะฮะนี่กระบอกโช้คด้านหน้าครับเป็นแบบ upside down นะครับไม่มีรอยล้มรอยกระแทกด้านข้างและด้านหน้าเลยบังโคลนหน้าเดิมครับไม่มีรอยแตกร้าว ยางหน้าหลังเบิกใหม่นะครับสภาพนี่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขอบล้อด้านหน้าครับสติ๊กเกอร์เดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะครับจานเบรกด้านหน้าก็บอกว่าเป็นแค่รอยจริงๆนะฮะสำหรับ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส กระบอกโช้คล่างนะครับคาลิปเปอร์เนี่ยไม่มีรอยเห็นไหมครับคันนี้ครับมาพร้อมกับการ์ดหม้อน้ำแต่งนี่ ไล่มาที่คอท่อด้านหน้านะไม่มีบุบไม่มีกระแทกครับขาวใสสวยงามครับรถคันนี้อกร่างเดิมครับไม่มีแตกร้าวไม่มีรอยกระแทกใดๆทั้งสิ้นนะฮะคันนี้มาพร้อมกับกันล้มแต่งด้านข้างจาก Maxtech นะครับตรงรุ่นเลยนะครับฝาวาล์วเดิม ไม่มีรั่วซึมไม่มีคราบกาวไม่เคยเปิดนะครับเฟรมเดิมสวยท่อน้ำสวยนะฮะแข้งเครื่องฝั่งขวาไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะน็อตเดิมไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวเห็นไหมฮะ นี่เฟรมเดิมสวยนะครับเฟรมเดิมสวยไม่มีรอยพักเท้าเดิมครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักเลยนะฮะคันเกียร์ไม่มีคดไม่มีงอแน่นอนคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งทรง Akrapovic นะครับเป็นงานเกรดพรีเมียมที่ร้าน Thundersuperbike พระรามห้าจัดให้ลูกค้าเลยนะครับราคาไม่เบานะฮะแต่ว่าคุณภาพสวยเหมือนของแท้เหมือนของใหม่นี่ไม่ไม่ให้เหมือนของใหม่นี่คือเบิกใหม่ให้เลยนะฟังเสียงกัน สตาร์ทติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งนะฮะ อัตราเร่งเป็นไง นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์ครับนิ่งๆนะครับไม่มีสะดุดเลย นี่เป็นไงครับสวิงอาร์มฝั่งขวานะฮะ ไม่มีรอยล้มรอยกระแทกด้านข้างนะครับจานเบรกด้านหลังนะครับเป็นร่องเพียงเล็กน้อยนะฮะมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะครับขอบล้อด้านหลังสติ๊กเกอร์เดิมนะครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะนี่ยางหลังนะครับยางหน้าหลังจาก Continental Attack นะครับเบิกใหม่ท้ายสั้นแต่งนะฮะนี่พับเก็บได้ไฟท้ายเดิมนะครับไฟเลี้ยวเดิมนะครับศูนย์ตรงครับไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะครับมาโอ้โห ตัวใหม่ด้วยของแต่งจัดเต็มคันนี้คุ้มมากๆนะนี่โซ่สเตอร์เดิมๆนะครับติดรถมาเลยสวิงอาร์มฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยนะฮะ พักเท้าซ้ายเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักครับคันเกียร์ไม่คดไม่งอเหมือนใหม่เห็นไหมครับแข้งเครื่องฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะนะครับไปที่ฝาวาล์วหน่อยบินนี่ นะครับแห้งๆไม่มีรั่วซึมไม่มีคราบกาวแน่นอนการล้มสวยครับฝั่งซ้ายไม่มีรอยล้ม อ่าหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับเห็นไหมฮะ แห้งๆใสๆเลยครับคอท่อไม่มีรอยกระแทกนะครับอกล่างไม่มีรอยแตกร้าวนะครับแนบสนิทชิดทุกจุดแน่นอนกระบอกโช้คล่างฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยหินจานเบรกฝั่งซ้ายครับก็เป็นแค่รอยจริงๆสัมผัสด้านขวาเลยนะฮะเอาละครับเป็นไงบ้าง สำหรับเจ้า Suzuki Gsx S เจ็ดห้าศูนย์ นะครับปี สองพันสิบเก้า แล้วต้องบอกว่ารุ่นนี้มันมี traction control แล้วด้วยนะฮะใครหาอยู่นะครับสำหรับรุ่นนี้ปีนี้นะฮะต้องมา Thundersuperbike พระรามห้าเท่านั้นครับเพราะเรามีให้เลือกไม่เคยขาดสำหรับรุ่นนี้นะฮะใครหาอยู่สำหรับรุ่นนี้มาครับ Thundersuperbike พระรามห้าเราเจอกันครับขอบคุณครับ